สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 16 ความร้อนและแก๊สสอนโดยสุนทรพิมเสน นะครับ 16.3 นะทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็จะพูดถึงทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวจะมาว่ากันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไล่เรียงให้นิดนึงว่าเรามาถึงหัวข้อนี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือลองไปดูชื่อบทก่อนชื่อบทเนี่ยเราเรียนเรื่องความร้อนและแก๊สถูกไหมจริงพระเอกของเรื่องเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับความร้อนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ การศึกษาความร้อนมันก็จะไปเกี่ยวกับแก๊สด้วยนะครับ เราจะศึกษาความร้อนในแก๊สเนี่ยเป็นหลักนะ ในบทเนี้ย นะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับถ้าของเหลวของแข็งมันจะยิ่งยากเข้าไป นะครับ ก็คืออย่างนี้ตอนบทแรกสุดเลยเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับ หัวข้อเนี่ยความร้อนเลยถูกไหม หัวข้อแรกสุดในบทแรกสุดนะครับ หัวข้อแรกสุดเลยก็คือ เราเรียนเกี่ยวกับความร้อน นะครับ แต่ความร้อนในแง่นี้เนี่ย เรามองมันในมุมที่ว่าความร้อนเนี่ยมันคือ สิ่งนะคือสาเหตุที่ทำให้มีการ สารเนี่ยนะตัวสสารตัววัตถุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง อะไรอุณหภูมิ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง สถานะนะครับนั้นความร้อนในหัวข้อแรกๆนะ ทีนี้เนี่ย อันนี้เป็นมุมหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะมองความร้อนนะครับ แต่ความร้อนเนี่ยมันจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ มีอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นความร้อนมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน สิ่งที่เกี่ยวข้องกับงาน นะครับ มีหน่วยเป็นจูลเหมือนพลังงานเลยนะครับ ความร้อนในแง่มุมนี้เนี่ยนะเรากำลังศึกษากันอยู่นะเรากำลังว่ากันอยู่ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ความร้อนในมุมเนี้ยนะในมุมของงานพลังงานเนี่ย มันจะต้องมีความรู้เบื้องต้นบางอย่างนะที่เราจะต้องรับรู้ไว้ก่อนถึงจะไปถึงจุดนั้นได้นะแล้วตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ความรู้เบื้องต้นที่ว่านั้น ที่เราจะต้องปูพื้นไว้ก่อนที่จะถึงความร้อนในแง่ของ งานพลังงานนะครับ ก็คือความรู้เกี่ยวกับ อะไรล่ะหัวข้อที่แล้วนะเกี่ยวกับแก๊สอุดมคตินะครับทำไมต้องพูดถึงแก๊สอุดมคติก็คือเราจะศึกษาความร้อนเนี่ยในแก๊ส นะครับเพราะมันง่ายสุดแล้วก็แก๊สเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างที่ยังซับซ้อนอยู่นะเราก็ลดทอนความซับซ้อนเหล่านั้นลงโดย สร้างแบบจำลองที่เขาเรียกว่าแก๊สอุดมคติขึ้นมานะครับมีลักษณะยังไงบ้างเราก็พูดถึงไปแล้วนะนั้นในหัวข้อก่อนหน้านี้ นะครับที่มาในหัวข้อนี้เนี่ยอันที่จริงเราก็ยัง วนเวียนอยู่กับแก๊สอุดมคตินะเพื่อเตรียมตัวในการที่จะไปเรียนความร้อนในบทบาทถัดไปนะในบทบาทที่เกี่ยวกับงานแล้วก็พลังงาน นะครับ คือแก๊สอุดมคติหัวข้อก่อนหน้านี้นะ เราเรียนมันในแง่ระดับใหญ่อะนะครับ ระดับทางกายภาพนะเรียนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างความดันอุณหภูมิและปริมาตรของแก๊สอุดมคติมาในระดับใหญ่ที่ สามารถ ทดลองได้อะนะครับ ทดลองได้จับต้องได้ในห้องทดลองนะแต่มาในคลิปนี้เราก็ยังวนเวียนอยู่กับแก๊สอุดมคติแต่เราจะศึกษามันในระดับโมเลกุล นะในระดับที่เล็กลง นะครับ แล้วเราจะพบว่านะ ความดัน อะไรอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรเนี่ยอันที่จริงแล้วมันสัมพันธ์กัน นอกจากสัมพันธ์กันในระดับใหญ่ในระดับกายภาพในระดับของห้องทดลองที่เราเจอจริงๆมันสามารถอธิบายได้ในระดับโมเลกุลได้ด้วย การเคลื่อนที่ของโมเลกุลของแก๊สอุดมคติเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับ ความดันอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตรนี้ในหัวข้อนี้แหละเราจะศึกษานะครับ อะไรล่ะแก๊สอุดมคติให้ลึกลงไปในระดับโมเลกุลเลย นะครับโอเคนะ อ่ะก็พูดไปซะยืดยาวนะแค่พยายามเชื่อมโยงให้เห็นนะครับว่าแต่ละหัวข้อนะที่เขาวางมามันก็คือมีการเชื่อมโยงกัน นะครับ ก็อ่ะเราก็มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ทฤษฎีจลน์ของแก๊สคืออะไรก่อน นะครับ ก็จดไว้อย่างนี้ครับทฤษฎีจลน์ของแก๊สก็คือทฤษฎี นะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมของแก๊สอุดมคติในระดับโมเลกุล นะครับ ทฤษฎี นะ ที่เกี่ยวข้องกับ แก๊สพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรม ของแก๊ส อุดมคตินะครับเราจะเรียนแก๊สอุดมคติกันเท่านั้นในระดับโมเลกุล ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของแก๊สในระดับโมเลกุล นะครับ นะ ซึ่งพฤติกรรมในระดับโมเลกุลเหล่านี้ นะครับ สามารถใช้อธิบาย อะไรล่ะ ลักษณะทางกายภาพ นะสมบัติทางกายภาพของแก๊สได้ นะครับ เขียนต่อไปอีกนิดนึงซึ่ง สามารถ นะ ใช้อธิบาย นะครับ สมบัติทางกายภาพของแก๊สได้ บางประการนะบางประการ ของแก๊สได้ นะเช่นอธิบายเลยอธิบายเกี่ยวกับความดันของแก๊สอุณหภูมิของแก๊สหรือปริมาตรของแก๊ส นะครับ สมบัติทางกายภาพบางประการเหล่านี้ ก็คือวงเล็บไว้นิดนึงอธิบาย นะ ความดัน อธิบายความดัน อุณหภูมิ ปริมาตร นะ ของแก๊ส นะหมายถึงแก๊สอุดมคติ นะครับตอนนี้เรายังวนเวียนอยู่กับแก๊สอุดมคติ นะก็จดเอาไว้ประมาณนี้ สรุปก็คืออย่างนี้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สก็คือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของแก๊สอุดมคติในระดับโมเลกุลเรากำลังมองลึกลงไปในระดับโมเลกุล แล้วพฤติกรรมในระดับโมเลกุลเหล่านี้เราพบว่าเราสามารถนำไปใช้อธิบายสมบัติทางกายภาพ นะครับพฤติกรรมทาง ในระดับโมเลกุลที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันสามารถเอาไปอธิบาย ลักษณะทางกายภาพของแก๊สเช่นความดันอุณหภูมิและปริมาตรของแก๊สเนี่ยในระดับที่เรามองเห็นได้ นะครับมันเหมือนเป็นอะไรที่ มองไม่เห็นกำลังขับเคลื่อน <laughs> สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับเราสามารถอธิบายสิ่งที่เรามองเห็นจับต้องได้เช่นความดันปริมาตรและอุณหภูมิเนี่ยได้จาก ลักษณะของโมเลกุลที่เรามองไม่เห็น เนี่ยคือ แล้วก็ความรู้ที่เข้ามาเชื่อมโยงระหว่าง อะไรสมบัติทางกายภาพในระดับใหญ่ที่เรามองเห็นกับ พฤติกรรมของโมเลกุลที่เรามองไม่เห็นเนี่ยความรู้ที่จะเข้ามาเชื่อมโยงระหว่างสองสิ่งนี้ก็คือทฤษฎีจลน์ของแก๊สนั่นเอง นะประมาณนี้ นะครับโอเคนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวอ่านให้อีกครั้งหนึ่งทฤษฎีจลน์ของแก๊สคือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของแก๊สอุดมคติในระดับโมเลกุลซึ่งสามารถใช้อธิบายสมบัติทางกายภาพบางประการของแก๊สได้นะเช่นอธิบายความดันอุณหภูมิปริมาตรของแก๊ส นะครับ โอเคนะจบนะนี่คือความหมายของทฤษฎีจลน์ของแก๊สทีนี้เนี่ย ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ย มันมีหลายแง่นะครับมันมีหลายแง่หลายมุมนะครับ เราเอาอย่างนี้นะครับนะในหนังสือเนี่ยเขาจะ แบ่งนะหัวข้อ 16.3 ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยเป็นหัวข้อย่อยอีกทีหนึ่ง นะครับก็คือเขาจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยตามนี้ครับนะ เป็น 16.3.1 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งคลิปอย่างนี้ก็คือ นะ แต่ละหัวข้อย่อยอันนึงเราก็จะแบ่งเป็นคลิปหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่ยาวนักนะครับอันแรกเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นความสัมพันธ์นะทฤษฎีจลน์ของแก๊สที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างความดันและความเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สมีคำว่าความเร็ว RMS เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ความ สัมพันธ์ ระหว่างความดัน นะครับ และอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สและ อัตราเร็ว RMS นะครับของโมเลกุลของแก๊ส ของโมเลกุล ของแก๊ส อันนี้หัวข้อ 16.3.1 จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปสู่หัวข้อ 16.3.2 นะครับ คือหัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สกับอุณหภูมิ นะ 16.3.2 นะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่าง พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊ส พลังงานจลน์ เฉลี่ย ของแก๊ส กับอุณหภูมิ ได้นะแล้วก็ จากนั้นเนี่ยหัวข้อสุดท้าย อะไรวะเดี๋ยว 16.3.2 16.3.3 นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็ว RMS นะครับของโมเลกุลของแก๊สกับอุณหภูมิ ความสัมพันธ์ ระหว่าง อัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส กับอุณหภูมิ โอเคนะ ก็ อันนี้คือ 3 หัวข้อย่อย นะในหัวข้อ 16.3 ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละหัวข้อนะมีสูตรมีสมการเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกหัวข้อเลย นะก็ต้องตามดีๆเหมือนกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะในคลิปถัดไปนะครับเราจะขึ้นหัวข้อย่อยแรกก่อนนะแล้วก็ถัดไปคลิปอื่นๆเรื่อยๆก็จะขึ้นหัวข้อย่อยถัดๆไป นะครับ โอเคนะก็ จบในส่วนของคลิปนี้นะครับ